ป้าท่านนี้นะบอกว่าเนี่ยคิด
สวัสดีเพื่อนช่างทุกๆท่านนะครับ
ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อเลยนะครับ ก็ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
วันนี้
โทรมาหาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมสรรพาวุธ
อะไรก็ มาถึงผมแล้วนะ ผมสั่งบอร์ด
แจ้งสิทธิ์เงินบำนาญของสามี
ตัวนี้นะ เป็นบอร์ดตัวนี้ของ
ที่เพิ่งเสียชีวิต บอกว่า
ชาร์ป
โทรนะ
ยี่ห้อชาร์ปสั่งบอร์ดมา
ก็ ไประบุข้อมูลของสามี
นี่ของเก่านะครับ จะมีปุ่มปิดเปิด
ถูก บอกว่าเป็นลูกจ้างประจำแผนก อาวุธ2กรมสรรพาวุธทหารบกถูกต้องครบถ้วนนะครับแล้วก็สามีก็ยังมีเงินบำนาญค้างอยู่สามีเสียชีวิตไปก็เลยทำให้คุณป้าเนี่ยเชื่อ โทรมาอ้างถูกเป๊ะเลยไม่รู้ได้ยังไงว่าสามีทำงานในกรมสรรพาวุธนะฮะ ก็เลยพอเชื่อแบบนี้ก็เลยเริ่มหลงเป็นเหยื่อท่านผู้ชมนะ
หลังจาก
ของเก่านะครับของเก่า
มีเรื่องเกิดไปแล้วได้แจ้งความคดีเป็นไงบ้างคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ ตอนนี้เหรอความรู้สึกป้า ยังไงอะไม่อยาก จะมีชีวิตอยู่ไม่รู้จะต้อง ลูก ยังมีลูก ทุกอย่าง ไม่มีอะไร ใน
ของเก่า
ตาย
ของใหม่อยู่ในนี้นะครับ
เกิน ค่ะแล้วพอตาย นะคะ
เราจะมาแกะดูกัน
คอเซ็นเตอร์ไป
ว่ามันตรงปกไหม
ป้า ไม่รู้จะทำยังไงดีป้าหมดทุกอย่างแล้วจากเงินเก็บ ที่ว่าป้าเอาไว้ใช้ก็รักษาตัวนะคะหัวเงินหัวที่ว่าเก็บจะเอาไว้ แต่ชีวิตของตัวเองก็หมดไม่มีอะไรเหลือแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ส่งไอ้นี่มาให้ด้วย
กับชีวิตนี้อยู่ทุกวันนี้ก็คือไม่อยากจะอยู่แล้วแต่ว่ามีลูกก็ไม่รู้จะทำยังไงต้องอยู่เพื่อลูก ทุกอย่างอยู่เพื่อลูกต้องทำเพื่อลูกป้าต้องทำให้ได้ค่ะ อยากให้ค่ะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพอที่จะช่วยเหลือป้าอะไรได้มั่ง เช่นยังไงอะช่วยยังไงช่วยให้ป้าสบายใจทำให้ป้า มีกำลังใจที่ว่าที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปได้แล้วก็ยังไงอะจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดไม่ว่ายังไงก็ช่วยเหลือป้านะป้าก็ไม่มีอะไรที่จะเสียแล้ว
คุณป้าบอกว่า เป็นลักษณะในทางคำสั่งนะครับที่แจ้งไอ้แก๊งเนี่ยมันรวบรู้ข้อมูลของสามีคุณป้าซึ่งเสียชีวิตไปว่าเคยทำงานอยู่ในกรมสรรพาวุธ พอบอกตรงนี้ปุ๊บถูกจุดปุ๊บคุณป้าก็หลงเป็นเหยื่อนะครับก็ติดต่อมหาวิทยาลัยแนะนำให้ทำตามขั้นตอนในโทรศัพท์มือถือไปจบลงตรงที่การสแกนใบหน้า
นะครับ บอร์ดใหม่ที่เขาส่งมานะครับ
นะ หลอกให้คุณป้าสแกนใบหน้าที่ทำตอนสุดท้ายเลยพอสแกนใบหน้าเสร็จปุ๊บคุณป้าบอกว่าเครื่องใช้ไม่ได้
นี่ เราต้องแกะเอาปุ่มนี้ออก แล้วก็ใส่ตัวนี้
กดมือถือจากนั้นไปไม่ได้เลย นะ โอนไป5 อีก300,000นะครับ
เหมือนกันเดี่ยเลย
ท่านผู้ชม
มันรุ่นเดียวกันก็เหมือนกันนั่นนะ
มันก็ไป แม่เรียบร้อยแล้ว นะคุณป้าถูกดูดเงินจากบัญชีแรกไป2 ล้านบาททันที ในวันนั้นเลย แล้วก็อีก500,000อีกบัญชี รวมแล้วหมดตัวฮะ2.5 ล้าน
จากสองบัญชีนะ
จาก2บัญชีหมดตัวเลย ก็ได้หมดแล้วมันคงได้หมดแล้วอ่ะข้อมูลบัตรประชาชนมือถือจนกระทั่งการสแกนใบหน้า เหมือนกับสแกนใบหน้าเปิดทางให้มันไปแล้ว เรียบร้อย นะเรียบร้อยมันก็ใช้มือถืออีกเครื่องนึงอ่ะ เป็นคุณป้าไปแล้วไปถอนเงินอะไร นะ แล้วคุณป้าก็ไปแจ้งความ ท่านผู้ชมมันเกิดมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะ ผ่านมาแล้วคุณป้าก็เลยร้อนใจว่าทำไมไม่มีความคืบหน้า เราก็อย่างที่เราทราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ใช่โจรแบบ
เราจะมาใส่ดู
ลักวิ่งชิงปล้นใช่ไหมไม่สามารถที่จะสแกนดู
จะทำงานไหม
ตามรอยตามกล้องวงจรปิดได้
อืมอืม
จากนั้นคุณป้าก็เลยแบบทำไมตำรวจจับไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้ไง ช่วยทำให้ป้าสบายใจหน่อย แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันอยู่ในโลกที่มันโลกออนไลน์อ่ะ
ใช่
เอาพูดตรงๆคือมันเกินกว่าความสามารถของตำรวจที่โรงพักอ่ะ
อืม
คุณป้าไปแจ้งความตำรวจที่โรงพักเนี่ย มันไม่มีความคืบหน้าเราก็เข้าใจตำรวจนะ
ครับ
ว่ามันไม่ใช่แบบโจรปล้นแบงก์อ่ะ
อืม
ใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมฮะ
ก็ได้แจ้งความและถึงแม้ตำรวจจับคนร้ายมาได้นะ
น็อตใส่น็อตตัวนี้ก่อนตัวนี้
มันก็ได้แค่ตัวคนร้าย
ใช่
มันไม่ได้เงินติดมือคนร้ายมาด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะมันถูกโอนไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้
อันนี้มารายงานข่าวให้ท่านผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งใครก็ตามแต่นะที่คุณพ่อคุณแม่อยู่อีกบ้านหนึ่ง
มันไม่น่าจะมีน็อต
นะ แต่บางทีแบบเหลือแต่คุณแม่คุณพ่อจากไปแล้วบางทีเหลือแต่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วอยู่ที่บ้านคนเดียวเนี่ยตอนกลางวันเนี่ย
ตัวนี้
หรือว่าอยู่กับลูกนี่แหละแต่ว่ากลางวันเราต้องมาทำงานใช่ไหม
อืม
ทำให้เราก็ บ้านไปนะ ถ้าเกิดมีโทรศัพท์อะไรมาแบบนี้เนี่ย อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปคุยเลยนะอันนี้ผมเรียนภาษาอังกฤษ แม้ว่ามันจะให้ข้อมูลถูกต้อง จะเอ่ยชื่อคนในครอบครัวเราถูกก็ตามนะ
เออ
ใช่ไหมก็อย่าไปเชื่อมัน เอามีลูกเป็นพยาบาลใช่ไหมคุณป้า มีลูกเป็นพยาบาลใช่ไหมโอ้โหตอนนี้ลูกของคุณป้าอยู่ที่นี่ที่นี่กำลังยุ่งเลย ก็อย่าไปเชื่อมันแต่พวกนี้มันคงจะรู้ข้อมูลเนี่ย
ใช่
นะ แล้วเอ่ยปากเลยนะ
เรามาลุ้นกัน ว่าไฟตัวนี้มันจะโชว์ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็จะคิดตังค์
ไฟตัวจุดนี้ มันจะโชว์
มันมาสารพัดรูปแบบนะฮะ มาสารพัดรูปแบบต้องระวังนะ ผู้หลักผู้ใหญ่
เสียบปลั๊กก่อนนะครับ
ปู่ย่าตายายที่รู้จัก
ใช่
คือถ้าว่าผิดสังเกตปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยวางสายไปเลย
อ่า
ง่ายสุด
ใช่แต่ไอ้พวกเนี้ย มันจะช็อกเราใช่ไหมช็อกเราด้วยเรื่องราวที่แบบโอ้โห ไปลงทำผิดคดียาเสพติดตอนนี้ลูกมีปัญหา
ตายแล้วมันไม่ใ
ลูก เกิดคดีความลูกประสบอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหม
ช่บอร์ดนี้ซะแล้ว
เรามันจะช็อกความรู้สึกเราเราก็ตกใจด้วยความเป็นห่วงคนในครอบครัวเราอ่ะ
บอร์ดไหนเนาะทีนี้เนาะ มันใช้ได้อยู่หรือเปล่า
ไม่ทัน ได้มีโอกาสปรึกษาลูกเลย ไม่มีโอกาสได้พักสายกดสายทิ้งแล้วก็คุยใช่ไหม เลย เสร็จเลย มันเป็นอีกรายหนึ่งท่านผู้ชมครับ
เป็นห่วง
แล้วส่วนใหญ่เราเห็นเนี่ยนะอย่างรายของคุณลุงเนี่ยที่กี่สิบล้านเนี่ย
ที่เกษียณอายุ
นั่นน่ะ อันนั้นน่ะก็เหมือนกันลูกอยู่เมืองนอกด้วย พอโทรไปปรึกษาลูกอีกทีหนึ่งหลังจากยอดเงินไปแล้ว โดนมันดูดเงินไปแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้
แต่เห็นใจนะฮะ
ครับ ใจมาก ป้าก็สู้ๆนะถ้าป้าดู
หายแล้วกูงานนี้
ท่านผู้ชมฮะสลับมาดูเรื่อง อุบัติเหตุกันบ้าง เมื่อวานนี้ตอนเย็น 6 โมงเย็นพื้นที่ของสน.ทองหล่อนะครับตำรวจไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันหลายคันมีคนได้รับบาดเจ็บ
ไม่ติดแล้ว
อยู่ในซอยสุขุมวิท
สวยแล้วกู
39 นะครับตรงนั้นเขาเรียกสามแยกฟูจิก็ไปเจอรถเก๋งสีแดงพลิกตะแคงขวาอยู่กลางถนน
งานนี้
คนขับชื่อ นายภูษณะพดุงกฤษอายุประมาณสัก 30 เป็นคนขับ
ไม่ทำงาน
นี่นะฮะ เป็นรถเก๋งสีแดงนะครับ แต่ว่านี้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่รถเก๋งคันนี้ ขับมาเห็นไหมฮะ แล้วก็ชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ ไป
อาการเดิมเลย
คนขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้อเท้าขาด ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬานะครับแล้วก็ยังมีรถได้รับความเสียหายอีก4 คัน
เราเริ่มต้นมอเตอร์ไซค์
คนขับบอกว่า ขับมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็จะรีบแซงรถคันหน้า แต่แซงไม่พ้น นะแซงไม่พ้นแล้วก็จะเหยียบเบรกแต่เผลอไปเหยียบคันเร่งแทน เลยชนกับรถมอเตอร์ไซค์เข้าเต็มที่เลยนะ แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไปอัดชนกับแท็กซี่แล้วรถคันนี้ก็พลิกตะแคงไปชนรถคัน
ไม่ไปเลี้ยงบอร์ด ไม่ไปเลี้ยงจออะไรไฟ
มีรถได้รับความเสียหายไปอีก4 คัน
รถตัวเองอะพลิกตะแคงใช่ไหมเนี่ยคันนี้
ใช่ คันนี้คันเกิดเหตุแหละ
ที่เราเห็นเนี่ยไม่รู้จักจอไหนไม่รู้นะ
ไฟไปเลี้ยงจอไม่มี
ตัวเองเป็นอะไรมากไหม
ก็ ไม่มากนะไม่มาก
ไฟไปเลี้ยงจอไม่มีวัดที่ฟิวนะ
แจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
ไฟไปเลี้ยงจอไม่มี
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วไม่มีนะ
หลอด backlight ก็ไม่ทำงาน ไฟไปเลี้ยงจอไม่มีนะ
รถแรงๆเนี่ย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
มอเตอร์ไซค์เจ็บหนักเลยนะ
น่าสงสารครับ รัวมาข้างหลังเลยอ่ะ
เต็มที่เลยไม่ทันได้ระวังอะไรเลย อีกที่หนึ่งนะ10 โมงของเมื่อวานนี้ที่สุราษฎร์ธานี มีเหตุรถตู้ ของนักท่องเที่ยวนะรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวตกลงไปในอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภา
อืม
ที่อำเภอบ้านตานะครับนี่ฮะ จุดเกิดเหตุก็เป็นตรงนี้นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ประจำท่าเรือท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภา
ไฟมันไม่ไปเลี้ยงจอ
ตอนนี้บอกว่าโต๊ะนี่ให้ท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวให้ดูอีกทีภาพมาเร็วไป อยู่ๆรถตู้คันนี้ก็พุ่ง ตกลงไปตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโค้งนะ เพื่อจะสร้างท่าเทียบเรือ ปรากฏว่ารถตู้คันนี้ตกลงไป คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อคุณชนันทธิดา อายุ 39 บาดเจ็บไม่มากนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นเนี่ยส่งนักท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้
มีแค่คนขับคนเดียว
อืมอืม
นี่นะ จริงๆแล้วมีนักท่องเที่ยวมา10 คนเขาก็ส่งที่ท่าเรือไปเรียบร้อย
ตอนแรกดูข่าวเนี่ยตกใจหมด
หรือว่ามีนักท่องเที่ยว ถ้ามีนักท่องเที่ยวด้วยแย่เลย จม ในอ่างเก็บน้ำเลยฮะ สอบถามจากคนขับเนี่ย เขาบอกว่า ไม่ทันได้ระวังนะฮะ คนขับเป็นผู้หญิง แล้ว
ไปถูกช่องเป๊ะเลยนะ
ใช่ใช่
ชนวงชนราวอะไรเลยไปถูกช่องเป๊ะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ยังสร้างไม่เสร็จ
นี่ใช้บริการคนแรกคันแรกเลย
เรียบร้อยเลย
โอ้โห
จริงๆเขามีเครื่องกั้นไว้ด้วยนะก็ขับเลยเครื่องกั้นไปแล้วก็พุ่งตกลงไปในน้ำ
ไฟมันไม่ไปเลี้ยงจอ
คือกว่าจะมาถึงจุดเนี้ย เนี่ย นี่เห็นไหม รู้เลยอ่ะ ยังดีนะที่ไม่มีนักท่องเที่ยว
ใช่
ถ้ามีนักท่องเที่ยวแล้วเรื่องใหญ่แน่
อันนี้เขาอ้างว่าเหยียบ ผิดนะ ไปเหยียบคันเร่งเข้า
แล้วก็ในเวลานั้นมีคนอยู่เยอะด้วย
โอ้เดินมาเห็นไฟใหญ่เลย
เป็นเวลากลางวันเนี่ย เราก็จะเห็นจากคลิปนะมีคนอยู่ก็ช่วยๆกันรีบช่วยกันเลยใช่ไหม นะ พุ่งไปเลย ตรงเป๊ะตรงช่องเลย โอ้สองเหตุการณ์เหมือนกันเลยนะครับเหยียบผิด ดูสิฮะ โอ้จะเหยียบเบรกก็เหยียบคันเร่ง โอ้โห ท่านผู้ชมฮะเรื่องของปลาหมอคางดำนะครับ ล่าสุด
ไม่ไปเลี้ยงจอ
ทางเรือนจำกลางจังหวัดสมุทรสงครามนะสมุทรสาครสมุทรสงครามฉะเชิงเทรา บริเวณที่มี
โอ้ย
พอสมควรเลยนะครับ
ทำไมมันสวยขนาดนี้วะ
ทางเรือนจำเนี่ยนำผู้ต้องขัง 8คน
เอาไงดีล่ะเสือใหญ่ทีนี้
ออกไปทำงานสนับสนุน
บอร์ดของท่านไฟไม่ไปเลี้ยงจอ
ไปสนับสนุนด้านแรงงานร่วมกับประมงจังหวัดสมุทรสงคราม
อาการเดิมเลยเหมือนกัน
ไปทำอะไรฮะ เอานักโทษผู้ต้องขัง8คนไปช่วยจับปลาหมอคางดำ นี่ฮะ นี่เป็นผู้ต้องขังนะท่านผู้ชมนะ จะเป็นของที่ว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้มีการสั่งการให้กรมราชทัณฑ์ ดำเนินการสนับสนุนแรงงานผู้ต้องขังเข้าไปช่วยเหลือสังคม ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาหมอคางดำมันแพร่ขยายพันธุ์ไปมากกว่านี้ก็ช่วยกัน ก็เอานักโทษผู้ต้องขังในเรือนจำเลือกที่ชั้นดีหน่อยนะครับ8คน มาร่วมกับประมงจังหวัดแล้วก็เอาอุปกรณ์อะไรให้นะ เอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการจับสัตว์น้ำเนี่ยให้ และเขาก็จับปลาหมออีก200 กิโลกรัมโอ้โหผลงานของนักโทษนะท่านผู้ชมนะโอ้โห มันเยอะมากนะมันเยอะมาก มันมีเยอะมาก เห็นไหม อันนี้ดีฮะ นี่ซึ่งการปฏิบัติภารกิจนี้ทางเรือนจำได้คำนึงถึงความปลอดภัยของนักโทษเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน และเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมนักโทษแล้วก็หลีกเลี่ยงขั้นตอนที่มีความเสี่ยง
ไฟไม่ออกไปเลี้ยงจอเลย
นะครับ อย่างเช่นการลงน้ำที่มีความลึกมากเกินไปคือก่อนที่เขาจะคัดผู้ต้องขังมา8คนเนี่ยทางเรือนจำก็มีการสอบถามแล้วนะว่าเอาล่ะจะมีโครงการนี้เดี๋ยวไปช่วยผู้ต้องโทษไปช่วยผู้ต้องขังนะไปช่วยจับผู้ต้องขังใครพอจะมีความรู้ของการประมงบ้างใครพอจะใช้แหอวนอะไรได้บ้างก็คัดมาได้8คน แล้วก็แจกให้ แจกอุปกรณ์ในการจับปลาหมอคางดำให้จับมาได้200กว่ากิโลกรัมนี่ถือว่าแหมไม่ธรรมดาท่านผู้ชมฮะเห็นไหมช่วยสังคมได้นะครับ
วัดดูไฟไปเลี้ยงจอไม่มี
อันนี้ดีฮะ แล้วก็ต้องอันนี้เพิ่มเป็นคะแนนความดีความชอบของเขา
ไม่มีไฟไปเลี้ยงจอไม่มีไฟออก
ก็จะได้พ้นโทษออกมาเร็วขึ้นใช่ทำได้ดีเห็นด้วยนะฮะ
ไฟเข้า ไฟเข้าก็สวิง
เลือกนักโทษชั้นดีนะฮะ ออกมา แล้วก็มีความรู้เรื่องพอที่จะ
สวิงเห็นไหม
จับปูจับปลาได้
ไฟ 12 โวลต์นี่สวิง
แล้วก็ไปในย่านที่น้ำไม่ต้องลึกมาก ก็จะเป็นอันตรายนะ
เนี่ยสวิง
เพราะว่าไม่รู้ติดคุกกันมาคนละกี่ปีแล้วนะไม่ได้ว่ายน้ำมานานแค่ไหนก็ไม่ทราบ เดี๋ยวจมน้ำตายแล้วเอาซวยเลย
สวยแล้วสวยแล้วสวย
นะ อันนี้ดีให้สนับสนุนนะ คัดออกมานะฮะ ที่จับได้เยอะ